ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอโน่ Channel ครับผมช่อง YouTube ช่องเล็กๆที่ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นฝรั่งหงเป่าสือครับที่อายุ1เดือนครับเป็นฝรั่งไส้แดงครับ ซึ่งสายพันธุ์มาจากไต้หวันครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เข้ามารับชม รับฟังแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะอัปเดต แค่ฝรั่งหงเป่าสือนะครับวันนี้นะครับที่อายุ1เดือนครับ ถามว่า ผ่านไป1เดือนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับ ฝรั่งหงเป่าสือต้นนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับฝรั่งไส้แดงต้นนี้นะครับ ก็คือผลที่เห็นนะครับ นับตั้งแต่วันที่เริ่มปลูกครับ นี่ ยอดของฝรั่งไส้แดงต้นนี้จะแตกยอดออกมาประมาณ10เซนครับผม10เซนเห็นจะได้ครับ ทุกยอดครับประมาณ10เซนครับอันนี้ ยอดที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาจะเป็นก้างปลานะครับ ก็ประมาณ10เซน11เซนประมาณนี้ครับผมนี่ครับ แล้ว ถัดขึ้นมาอีกครับ นี่ครับกำลังแตกครับ นี่1เดือนครับ30วันครับถามว่าแตกยอดดีไหมดีครับนี่ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ประมาณ5เซน5เซน ประมาณนี้ครับนี่ เพิ่มขึ้นมาอีก นี่ครับ ถามว่าแตกยอดดีไหมดีครับ ก็ข้อเสียก็คือว่า ตอนที่มันเกิดรากอ่ะตอนที่รากที่มันเต็มกระป๋องเต็มถุงอ่ะ คือผมทำการ ปลูกลงดินนี่ช้าเกินไปครับ เพราะว่า ถ้าปลูกช้าเนี่ยข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่าตาพวกนี้เนี่ย มันจะแตกยากครับ เพราะตอนที่มันกำลังจะแตกยอดเนี่ยเราไม่รีบลงปลูกครับ เราปล่อยให้มันช้าไปครับแล้วทีเนี้ย มันจะไม่แตกครับนี่คือข้อเสียครับนี่ คือถ้ารากมันเต็มถุงรากเดินเต็มเมื่อไหร่เนี่ยรากมัน เขาเรียกว่าไม่แก่เกินไปเนี่ย คือรีบเอาลงเลยครับตอนที่ยอดมันกำลังจะพุ่งขึ้นมาเนี่ย ให้รีบเอาลงดินเลยครับ แล้วทีเนี้ยยอดมันจะแตกเยอะ แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการปลูก ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ควรจะปลูกเอียง45องศานะครับ คือให้ต้นมันเอียง45องศาถ้าต้นมันตรงแบบเนี้ย มันจะได้ยอดน้อยครับ จะได้ยอดน้อยเห็นไหมครับ ได้ไม่กี่ยอดเองครับ 1 ยอด 2 ยอด 3 ยอด 4 ยอด 5 ยอด 6 ยอด 7 ยอด 8 ยอด แต่ถ้าปลูกเอียงเนี่ยคือมันจะขึ้นทุกตาเลยครับมันจะขึ้นทุกยอดเลย อันนี้ก็คือว่าข้อเสียนะครับถ้าปลูกตรงแบบนี้ครับต้องปลูกเอียงครับเอียงสัก45 องศานี่เห็นจะได้ครับจะดีเลยครับ ถามว่า1 เดือน ติดดอกหรือยัง ก็ผมเด็ดไปแล้วครับ1 รอบครับ อันนี้ นี่ครับ ติดขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ โฟกัสไหมครับผมนี่ขนาดเดือนหนึ่งนะครับ คือเราต้องเอาออกครับผมเอาออกอันนี้ผมเอาออกไปแล้วครับ2 รอบครับ นี่รอบหนึ่งผมเอาออกจากตรงนี้ครับ นี่ จะมีอยู่เลยนี่ จะมีรอยเด็ดอยู่2 ลูกผมออกไปแล้วครับ นี่ลูกที่3ผมเอาออกจากจุดนี้ครับผมนี่ครับ1 เดือนครับโอเคครับรอดู2 เดือนครับว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่ สำหรับ ใบเก่าเหลือแค่2 ใบด้านบนครับ คือผมเอาไว้แค่รับแสงครับเพื่อปรุงอาหารไปเลี้ยงลำต้นครับผมนี่ ทุกยอด ใหม่หมดเลยครับแล้วใบเก่าร่วงหมดเลยร่วงหมดแล้วครับนี่ครับ ทุกยอดนี้คือแตกใหม่พวกนี้คือใบใหม่หมดเลยครับนี่ สำหรับ1 เดือนผ่านไปเนี่ย สูตรปุ๋ยที่ผมใส่นะครับก็ มีวุ้นวัวครับมีวุ้นวัวแล้วก็ปุ๋ยสูตร เสมอครับ15 3 ตัวครับผมแค่นี้ครับแล้วก็ ผมก็ มีโดโลไมต์นิดนึงครับเพื่อปรับสภาพดินครับ ใส่ประมาณ1 ช้อนครับโดโลไมต์เนี่ย เพื่อปรับสภาพดินให้มันดีขึ้นครับผม นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงเช้าครับผมเป็นเวลา8 โมงเช้าอากาศกำลังดีเลยครับ นี่1 เดือนครับผม โอเคเลยครับนี่ เดี๋ยวเดือนที่2นี้ผมจะอัปเดตให้ดูอีกครับ ว่าพัฒนาการของฝรั่งไส้แดงเนี้ย จะโตแค่ไหนแตกยอดดีแค่ไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าฝรั่งไส้แดงนี้ควรจะไว้ลูกเนี่ยตอนอายุกี่เดือน ถึงจะไว้ได้ แต่สำหรับฝรั่งกิมจูเนี่ย ผมพอทราบเพราะว่าผมปลูกมาแล้วครับ นี่ครับ ฝรั่งไส้แดงเนี่ย จะแตกต่างจากฝรั่งกิมจูอยู่นะครับ เนี่ยใบมันจะใหญ่ใบมันจะใหญ่แบบ เขาเรียกว่ายังไงไม่มีหยิกๆงอๆด้วยครับเนี่ย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับคือใบมันใหญ่มากครับแบบ ดูจะรู้เลยครับว่าเป็นฝรั่งหงเป่าสือครับ นี่ นี่ครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับ ไม่ค่อยได้คืออยากกินครับ ก็เลยซื้อมาปลูกประมาณนั้นครับ นี่ ซื้อมาปลูกทดลองดูครับว่า คำว่าฝรั่งไส้แดงมันจะเหมือนฝรั่งขี้นกสมัยก่อนบ้านเราหรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเมล็ดหรือเปล่า เพราะยังไม่เคยชิมเลยครับเนี่ย นี่ครับผม ถ้าสมมติว่าต้นพันธุ์มันโตขึ้น ผมก็จะทำการขยายพันธุ์โดยการตอนนะครับ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปอย่างหนึ่งครับสำหรับต้นพันธุ์ต้นนี้ เป็นกิ่งพันธุ์ที่ตอนมานะครับ ไม่ใช่ทาบกิ่ง คือเป็นกิ่งตอนนะผมไม่ใช่ทาบกิ่ง ไม่ใช่เสียบยอดครับ เป็นกิ่งตอนนะผม นี่ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ก็คืออัปเดตให้ท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมท่านไหน อยากจะปลูก ไม้ผลพืชผลไว้กินเองนะครับ ก็ ฝรั่ง พวกไส้แดงไส้ขาว ฝรั่งกิมจูหงเป่าสือสุยมี่พวกนี้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะได้กินเร็วแค่3 เดือนเราก็ได้ห่อผลแล้วครับ นี่ครับผม ขอแค่เราดูแลให้ถูกวิธีก็พอครับ นี่รดน้ำสม่ำเสมอครับ นี่ ผมก็เลย มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะปลูกไว้กินที่บ้านเองนะครับ นี่ครับ ก็เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเดือนที่2ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม